แล้วเล่นของยากหน่อยด้วยเพราะฉะนั้นให้เวลาเขาอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แต่ลูกเนี้ย
นี
แต่มันยังไม่ได้ทั้งลูกหรอก
่
ให้เวลา ให้เวลาอาทิตย์หนึ่ง
โปรเขียดชมนะว่าลูกเมื่อกี้ดี
ไป พักคิด
เพราะว่าวันนี้อัปเกรดสวิงให้ทำเรื่องยากไป
นะ ไปพักคิด
สองเรื่องใช่ไหม อันนี้ต้องใช้เวลาในการย่อยยุบหน่อย
เยี่ยม
อ้าวแจ๋วมากลูก
อ่าฮะนั่นแหละ ดี ครับ
เก่งมาก
ครับ
ปั้นดีนะเขาปั้นซูชิดีมากลูก thank you ค่ะ อาริกาโตซูชิ